สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เบลธีรกรบินสหัสครับ วันนี้ผมจะพามาชมเวฟร้อยยี่สิบห้าไอรุ่นแรก รุ่นฉลองสิบปีครบรอบ Honda ครับเวฟร้อยยี่สิบห้าไอเขียวบอลลิมิเต็ด สภาพเดิมๆครับ ผมได้มาไม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆคันกันก่อนนะครับ ช่วงนี้มีแตกหน้ากาก โลโก้ฉลองสิบปีก็ลอกหมดแล้วนะครับ รถเดิมๆ ชุดสีก็เดิมๆ ถือว่าสภาพก็ไม่น่าเกลียดเลย ครีบเงา ถ้าเป็นสีน้ำเงินฟ้าหรือสีดำบอลจะเป็นครีบ ครีบดำนะครับ ส่วนเขียวบอลจะเป็นครีบเงานะครับ ผมว่าจะเก็บใหม่เก็บ สภาพเดิมๆเลยครับ ว่าจะไม่แต่ง เก็บให้เดิมที่สุด ชุดสีก็ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับช่วงหลัง แต่สติกเกอร์ต้องเปลี่ยน ถือว่าไม่น่าเกลียดเลยนะครับชุดสี บางสู้ก็น่าจะมาเดิมติดรถมาเลย ผมซื้อมาจาก คนแก่แล้วครับผมว่าเขาใช้ใช้เนียนมากนะผมว่านะสำหรับผม เดิมๆเลยครับ ชุดสีผมถือว่าสภาพนี้ยังโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวว่างๆไว้เปลี่ยนสติกเกอร์ให้ชมกันครับ คลิปเงา ระบบระบบไฟติดหมด บางคนหน้ามีถลอกบ้าง แต่ช่วงหลังสภาพถือว่า โอเคเลยครับ หน้ากากเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนด้วยหน้ากากหน้า ว่าจะเก็บให้เดิมที่สุด ทำทำเท่าเท่าที่ไหวพอครับ เพราะชุดสีซื้อยกชุดมันแพงเกิน ทำแค่ไหว เดี๋ยวผมให้ดูสภาพใต้เบาะรถครับ สภาพคือ เลี่ยมมาก สนิมไม่มีเกาะเลย สนิมไม่มีเกาะนะครับไม่เคยทำสีสีเดิม สภาพนี้ถือว่า ดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยครับ ภาษีหกสองพึ่งขาดภาษีพึ่งขาด ส่วนที่ผมจะเปลี่ยนก็คือพวกหน้ากาก หน้า แล้วก็หน้ากากหลังมันด้านๆแล้ว เดี๋ยวผมพามาดูครับซื้อมาแล้ว เดี๋ยวผมขอแกะแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาออกให้ดูครับเพื่อนๆ น่ะน่ะ เทนะครับเทนะครับ เทนะครับ ชุดสีเท โลโก้ Honda อันนี้เป็นช่วงหน้ากากหลังนะครับ ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับ เฉพาะด้านหลังชิ้นเดียวก็เอาเรื่องอยู่เดี๋ยวหน้ากากหน้าแกะหน้ากากหน้าแป๊บหนึ่ง ชุดสีทุกชิ้นราคาเอาเรื่องทุกชิ้นเลย หน้ากากหน้าก็เอาเรื่องอยู่นะครับ เฉพาะหน้ากาก ด้านหน้ากับด้านหลังคือหลักพันนะครับ แท้ Honda ครับ แล้วก็มีที่ซื้อมาก็มี พวกชุดส สติกเกอร์ทั้งคัน สติกเกอร์รอบคัน มีชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้ แล้วก็ แล้วก็ชิ้นนี้ แล้วก็ชิ้นนี้ครับ ที่ผมบอกว่า โลโก้ฉลองครบรอบสิบปีอะ ก็มีช่วงหลัง มีช่วง ท่อนหลัง อีกข้างหนึ่ง แล้วก็ Honda สี แล้วก็มี สติกเกอร์ครบชุดทั้งคันราคาเอาเรื่องหนักมากเลย แล้วช่วงช่วงหลังมันจะเป็นโลโก้นูน เวฟไอร้อยยี่สิบห้าโลโก้นูน ช่วงหลังจะเป็นโลโก้นูนแบบนี้ครับเพื่อนๆ เป็นโล เป็นโลโก้นูนแบบนี้เลย แต่ยังเหลืออีกหลายอย่างนะครับที่จะซื้อ แต่ถ้ามีคนจะมาขอซื้อผมก็ขายนะครับ ถ้ามีใครสนใจอยากได้ ทักมาคุยสอบถามกันได้นะครับ ใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์กับ เฟซบุ๊ก ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ว่าจะทำไว้ใช้ แต่ถ้าเกิดว่ามีคนอยากได้ ทักมาคุยกันครับ พร้อมขายเหมือนกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมรายละเอียดของเล่มทะเบียนนะครับ ว่ารถเป็นรถปีไหน รถจดทะเบียนปีสองห้าสี่เจ็ดนะครับ แล้วก็ยี่ห้อ Honda แล้วก็ สี ตรงเล่มเขียวเทา รหัส รหัสโครง เวฟร้อยยี่สิบห้าลิมิเต็ดหรือเขียวบอล ต้องเป็นตองศูนย์เท่านั้น ทั้งรหัสโครงและรหัสเครื่องต้องเป็นตองศูนย์เท่านั้นนะครับเพื่อนๆ และรถต้องเป็นสตาร์ทมือเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ หากเพื่อนเพื่อนพี่ๆท่านใด สนใจ สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ คันนี้ก็ขายนะครับ ทักมาคุยรายละเอียดราคากันก่อนครับ ใครหาใครหาอยู่ทักมาได้เลยคันนี้ โอเคครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมกันจนจบนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ